สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเดินทางไปที่ประเทศ ญี่ปุ่นค่ะสำหรับกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้
ค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราทั้งหมดนะคะก็มาอยู่ที่บริษัทอายิโนโมโตะ Frozen Food จำกัดนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยรู้จักกันดีในฐานะ บริษัทอาหารชื่อดังระดับโลกเลยนะคะ บอกงานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเนียบสุดๆค่ะ
อย่าเอามือจับลงไปข้างล่าง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่มาคูฮาริเมเซนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน Foodex Japan 2015 นะคะ เป็นงานที่รวบรวมอาหารระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้อยู่กันที่สนามบินนานาชาตินาริตะแล้วนะคะ ก็ถือเป็นการสิ้นสุดทริปในการเยี่ยมชมญี่ปุ่นนะคะของ Betagro Food Safety Society 2014 แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับ Betagro Food Safety Society 2015 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
สามารถได้สมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 เมษายน ที่ Facebook Fanpage Betagro Food Safety Society นะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะไซโยนารา
เบทาโกร เพื่อคุณภาพชีวิต